Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
นะครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ
เกือบสุดท้าย
เกือบสุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดกับการแสดง
ครับ
ชุดพิเศษกับเรา
ถูกต้องครับ
นะครับและแน่นอนทีเดียวครับผู้ที่จะมา นำในช่วงนี้เป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนะครับกับวงวาซีมแล้วก็เป็นคน
อาณาชีตหลายๆอาณาชีตเลย
ใช่
ครับ
นะครับท่านก็ช่วยแต่งช่วยขัดเกลาดูแลนะครับแล้วก็
ครับ
คนที่จะเกริ่นนำตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเอาละครับถ้าพร้อมแล้วคนที่มาเล่าเรื่องนี้ได้ดีที่สุดกว่าพวกเรานั่นคือ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ครับมัสลันมหามะขอเรียนเชิญครับ
ครับแล้วก็เชิญน้องๆวง
วซีม
วาซีมและฮานิฟครับ
ครับ
Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah keringat dicurah. Ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah. Bangkitlah akhi, tunaikan janji-janji. Inilah harapan, tunaikan kewajiban, tanggungjawab lebih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala Rasulillah Al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'al huda. Alhamdulillah. เรื่องราวที่ ผมจะ เล่าโดยผ่านลำนำเสียงอานาชีดนะครับซึ่งคิดว่าพี่น้อง ได้รับฟังแล้วในช่วงต้นนะครับ ก็เป็นสองลำนำที่ต่างอารมณ์ ต่างความรู้สึกนะครับเพราะว่าเป็น ลำนำแรกเนี่ยจะมีใช้ชื่อคำว่ากลาเฮรันบารู ก็เป็นการเกิดใหม่ นะครับของคนคนหนึ่งที่ เด็กเยาวชน3จังหวัด หรือเยาวชนทั่วๆไปที่ ตกกับดักของชีวิตตกอยู่ใน หลุมมืดของชีวิตนะครับ อาจจะเป็นคนที่เสเพล และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือติดยาเสพติด คบเพื่อนที่ไม่ค่อยดี วงจรชีวิตของหลายๆคนที่ กำลังประสบอยู่โดยเฉพาะเยาวชนดังนั้น ลำนำนี้เนี่ยผมไม่ได้มอบให้กับทุกๆท่านเพราะว่าเชื่อเหลือเกินว่าพวกเราคงจะปลอดภัยแต่ว่า คงจะมีหลายๆคนที่ อะไรนะครับคนรักของเขานี่กำลังประสบอยู่ คนใกล้ชิดญาติแม้กระทั่งลูก นะครับก็ลำนำนี้ก็จะมอบให้กับ เยาวชนนี้แล้วก็สุดท้ายเขาคนนี้ก็จะ ศิโรราบต่อ โอสถของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือเสียงของอัลกุรอานนะฮะตามที่เราทราบมาอันนี้คือลำนำแรก แล้วก็ลำนำที่สองนี่เป็น แรงบันดาลใจจากผอ.วามีนะฮะอับดุลรอชิดยะซาฮุลลอฮ์ค็อยรัน ที่ท่านต้องการ จะเป็นลำนำอนาชิดเฉพาะสำหรับฉบับของเรา ก็เลยอัลฮัมดุลิลละห์เขียนไปแล้วก็พยายามที่จะสอดแทรกอารมณ์ สร้างความ อะไรความหวังสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็พร้อมที่จะให้ชนรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ซึ่งผมคิดว่า WAQAF Talk 1และก็2นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันและก็การันตีให้เรา มั่นใจว่าเรามีไม้ต่อเรามีคนที่สามารถที่จะมา รับไม้ต่อนะครับ ในแต่ละช่วงแต่ละช่วงอินชาอัลลอฮ์ก็เลยมอบลำนำนี้ให้กับพี่น้องนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ ผมอาจจะใส่ชุด ขาวนะถ้าหากว่าถอดกักนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะร่วมกับน้องๆวาซีมและก็ฮานีฟนะญะซาฮุมุลลอฮุค็อยรอนที่พยายามที่จะถ่ายทอดอารมณ์นี้รวมทั้ง ผู้จัดการ อาจารย์ฮุเซนอับดุลเราะห์มานนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะฮะท่านเป็นผู้ดูแลทั้งสองทีมนี้ยะซาฮุมุลลอฮุค็อยรัลญะซาแล้วก็ผมก็ตั้งใจเหมือนกันว่าเพราะว่าเขียนมาแล้วก็อยากจะซ้อมกับน้องๆแต่ผมไปที่ เทสกับอาจารย์ฮุเซนอาจารย์ฮุเซนบอกว่าอาจารย์มาช้าไป นะครับแล้วก็ อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ผ่านการ test เสียงแล้วก็ test อะไรต่างๆก็ผมก็ต้องมอบเวทีนี้แล้วก็จะมีการ แสดงนะฮะ จากทีมชะบาบมหาลัยฟาตอนีด้วยนะประมาณ25 คนนะฮะจะมาแสดงให้กับร่วมกับเราแล้วก็พวกเราก็ขอให้ความร่วมมือกับการแสดงณตอนนี้นะครับวัลลอฮุมุวัฟฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอเชิญทั้งสองกลุ่มนะครับ
ครับผมเพลงที่มีชื่อว่า Kelahiran Baru.
Hari-hariku diselubungi gelap gelita, sejarah silamku dinodai dosa dan dusta. Gerak langkahku angkuh ria, keliling kelalangku dihantui teman derhaka. Hari-hariku dibuai mimpi ngeri, saat ku mengamuk bersendiri, diusik oleh ketagihan misteri. Hancur musnah harapan ayah dan ibu, menempuhi jalan buntu.
Kini ku bertemu sinaran cahaya, ku akur dengan penawar sakti. Oh, oh, kelahiran baruku kali ini, ku pasrah pada maghfirahmu. Ya, ya Allah. Al-Quran penawar segala nestapa, penyembuh hati yang lara, penyuluh jalan yang benar, penuntun jalan ke syurga. Hidayahlah ku dengan petunjuk Al-Quran, syafaatlah ku dengan Al-Quran. Tetaplah hatiku atas agamamu. Aku insan yang dambakan hidayah Al-Quran.
Kini ku bertemu sinaran cahaya, ku akur dengan penawar sakti. Oh, wow. Kelahiran baruku kali ini, ku pasrah pada maghfirahmu. Ya, ya Allah. Al-Quran penawar segala nestapa, penyembuh hati yang lara, penyuluh jalan yang benar, penuntun jalan ke syurga. Hidayahlah ku dengan petunjuk Al-Quran, syafaatlah ku dengan Al-Quran. Tetaplah hatiku atas agamamu. Aku insan yang dambakan hidayah Al-Quran. Tetaplah hatiku atas agamamu. Aku insan yang dambakan hidayah Al-Quran.
อัลฮัมดุลิลลาห์คือเพลงที่มีชื่อว่า Kelahiran Baru ครับผม
และหลังจากนี้นะครับผมขอรบกวนทุกท่านนะครับผม
อือฮึ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ
ครับผม
เราจะมาร่วมกันสร้างจารึกประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ
Yeah.
ครับผม
ว่าทุกท่านคือส่วนหนึ่งในค่ำคืนนี้นะฮะหยิบโทรศัพท์ทุกท่านนะครับขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชนะครับชูขึ้นมาครับ
ครับผม
หลังจากนี้พวกเราวซีมและทีมงานนะครับผมจะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในค่ำคืนนี้พร้อมๆกันนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่า
Yeah.
Seruan
Seruan.
Hari ini kau gagah perkasa, kau riang ceria, kau bebas ke mana-mana. Kau digelar pemuda, kau harapan bangsa, kau tunjang agama.
Mahukah kau bangkit bersama, sahuti seruan seorang pembela, menjadi contoh tauladan mulia, pembawa rahmah ke alam buana.
Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah, keringat dicurah,
ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
Bangkitlah
Tunaikan janji-janji.
พร้อมๆกันนะครับ
Inilah harapan, tunaikan kewajiban. Tanggungjawab lebih banyak dari masa, keampunan lebih besar dari dosa. Kejayaan kita tunggu pasti tiba. Demi Islam kita korban apa saja.
Mari kita cipta sejarah, usaha ditambah, keringat dicurah,
ขอเชิญพี่น้องลุกขึ้นด้วยนะครับผม
ilmu digali, iman ditambah erat, hubungan jalinkan ukhuwah.
Bangkitlah tunaikan janji-janji. Inilah harapan, tunaikan kewajiban.
Tanggungjawab lebih banyak dari masa, keampunan lebih besar dari dosa. Kejayaan kita tunggu pasti tiba.
Demi Islam kita kurban apa saja.
Demi Islam kita korban apa saja.
ชุกรันครับผม
มาเถอะ มาร่วมจารึกประวัติศาสตร์ เพิ่มความพยายาม ทุ่มเทหยาดเหงื่อ ใฝ่หาความรู้ เพิ่มพูนอีหม่าน กระชับความสัมพันธ์ สานสายใยแห่งภราดรภาพ ลุกขึ้นเถอะพี่น้องฉัน จงปฏิบัติตามสัญญา นี่คือความหวัง จงปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ภารกิจมีมากกว่าเวลา การให้อภัยของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าบาปของบ่าว ความสำเร็จที่เราเฝ้าฝันจะต้องปรากฏ เรายอมทุ่มเทเสียสละทุกอย่าง เพื่ออิสลาม ตักบีร
อัลลอฮุอักบัร
ตักบีร
อัลลอฮุอักบัร
ตักบีร
อัลลอฮุอักบัร Tanggungjawab lebih banyak dari masa. Keampunan lebih besar dari dosa.